สวัสดีครับ Kampanat Ton นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ Ton and Toys นะครับและตอนนี้เราก็อยู่นอกสถานที่นะครับ วันนี้อยู่ที่ centralworld กรุงเทพนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ที่ Toys R Us สาขา Centralworld จะพาทุกๆคนไปดูข้างใน Toys R Us มีของเล่นอะไรยังไงกันบ้างสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Kampanat Ton นะครับ ก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไว้คอยรับชมคลิปต่างๆ เพิ่มเติมกันต่อไปนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปดูข้างใน Toys R Us กันเลย เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมมานี่ยังเป็นเดือนธันวาคมอยู่นะครับ สิ้นปี 64 นะครับ 2021 ตรงนี้ก็เป็นแบบของเล่นที่นำมาลดราคานะครับ Jurassic Park โอ้เยอะเลย Raptor นี้1,095 บาท ตัวใหญ่ก็มี 4,500 ตัวใหญ่แบบนี้เลย นี่ T-Rex 3,600 อันนี้ลดราคาเหลือ 3,600 เนี่ยของเล่นอันนี้จากเรื่อง Eternals ก็ราคา 550แต่ว่าอันนี้ไม่น่าจะลดราคานะอันนี้น่าจะเป็นสินค้าใหม่เฉยๆ ป้ายเหลืองอันนี้นะครับ เนี่ยอย่าง ของ Marvel ก็ 1,395 นี้นะครับ 1,250 หลายๆแบบนะครับ เราเข้าไปดูด้านในนี้กันต่อนะครับ มี Sylvanian Families นี่ครับโซน Sylvanian ใครชอบนะครับ มีเยอะเหมือนกันนะ เนี่ยจัด display ตัวอย่างโชว์บ้าน ใหญ่ๆเลย สวยๆเลย ก็เป็นพวกรถ มีเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านต่างๆครับ เตียง3ชั้น เตาอบตู้เย็น อะไรแบบนี้เยอะเลยนะครับของ Sylvanian ที่นี่ มีเยอะเลยนะครับ ไปสร้างบ้านกันเลยนะครับน้องๆ ตัวตุ๊กตาก็มีเยอะ อันนี้เป็นตัวอะไรเอ่ย เป็นตัวตุ่นหรือเปล่า ตุ่นปากเป็ด น่ารักดี เป็นลูกๆ ครับ เนี่ยเต็มเลย อ่างอาบน้ำ เครื่องซักผ้า โอ้ เป็นเซตตัวเล็กๆ น่ารัก เป็น Family ก็มีนะครับ ครอบครัววัว ตรงนี้นะครับ เป็นแบบ My Little Pony อันนี้จากในซีรีส์เนาะ ตัวนี้ใช่ไหมซีรีส์ใน Netflix เนี่ย สนุกดีเหมือนกันนะครับ ภาพสวยดีใน Netflix เป็นเวอร์ชั่นใหม่ของ My Little Pony นะครับ โซนนี้นะครับก็จะเป็น My Little Pony เยอะเลยเหมือนกัน ครับ และด้านในก็จะมีเป็นแบบเจ้าหญิงดิสนีย์ Frozen LOL Barbie อะไรแบบนี้นะครับ แต่ก็ค่อยๆไปดูทีละโซนนะครับ ทีละแถว นี่ครับ ฟิกเกอร์ My Little Pony ตัวใหม่จากซีรีส์ใน Netflix นะครับ เยอะเลย ส่วนมากทางด้านนี้จะเป็น จาก หนังใน Netflix เวอร์ชันใหม่นะครับ เวอร์ชันเก่าก็ พอมีบ้างประปรายประปรายครับ ช่วงนี้สินค้าก็ดู หมดหมดหายหายไปเยอะนะครับ ก็ช่วง สิ้นปีครับ ที่ผมมาถ่ายอย่างนี้ก็ อาจจะ พ่อแม่นะครับ ครอบครัวมาซื้อให้น้องๆไปเล่นกัน ของเลยดูหมดไปเยอะเลย นี่ครับ ต่อมานี่เป็นอะไร Little Pet Shop อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นการ์ตูนอะไรด้วยหรือเปล่านะ แล้วก็ทางด้านนี้จะเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์ อันนี้เป็นสินค้าของ Hasbro นะครับ ไม่ใช่ของ Disney Store นะครับ Hasbro ก็ได้ลิขสิทธิ์ จากเจ้าหญิงดิสนีย์มาผลิตเป็น ของเล่นและสินค้าด้วยเช่นกันนะครับ อย่างนี้ก็ 750 บาท เจ้าหญิงออโรรานะครับ ก็มีเป็นเจ้าหญิงเบลเวอร์ชัน ชุดดีไซน์แบบสวยๆหน่อยนะครับ 1,459 หนังเรื่องมู่หลานก็มีครับของ Hasbro นะครับ แล้วก็มีจาก หนัง Wreck-It Ralph ภาค 2 นะครับ ที่เป็นเจ้าหญิงใส่ชุดลำลองต่างๆ ก็มีเป็นอันนี้เขาเรียกว่า Disney Comics นะครับ ผมก็มีด้วยเหมือนกันนะ ชุดนี้ก็มี เป็น แพ็คหลายๆตัวแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นของ Frozen นะครับ สินค้าของ Disney ก็ เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ ตุ๊กตา Frozen แล้วก็ ของเล่นเกี่ยวกับ Frozen นี่ครับ จาก Frozen ภาค 2 นะครับ ตุ๊กตานี้ก็ของ Hasbro นะครับ ไม่ใช่ของ Disney Store นะ 995 บาท ตรงนี้ก็จะเป็น LOL Surprise นะครับ อารมณ์เหมือนกล่องสุ่มเนาะ สุ่มว่า ซื้อไปกล่องนี้แล้ว พวกของที่อยู่ในกล่องนี้ จะได้เป็น อะไรบ้าง จะได้เป็นเสื้อผ้าแบบไหน ของตกแต่งชุดแบบไหนอะไรแบบนี้นะครับ เราไม่เห็นนะครับ เราก็ซื้อไปแล้วก็ ไปลุ้นไปสุ่มไปลุ้นกันเอาเองว่าจะได้อะไรบ้าง จะได้ซ้ำหรือเปล่านะครับ เยอะเลย กล่องใหญ่ๆเหมือนกันนะครับเนี่ยกล่องใหญ่เลย ก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นพวกตุ๊กตาสำหรับเด็กๆเด็กเล็ก ๆ อะไรแบบนี้นะครับ ลองวนดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ของเล่นแบบของเล่นเด็กเล็กเนาะ ตุ๊กตาเด็กเล็ก baby baby ของเล่นเด็กเล็กๆทำครัวอะไรแบบนี้ เด็กเล็กๆเล่นได้ไม่อันตรายนะครับ เป็นแบบทำครัวเล่นพ่อแม่ลูกกันอะไรแบบนี้นะครับ โซนนี้ก็เป็นตุ๊กตาอันนี้จะเป็น licca จังนะครับ ตุ๊กตาของญี่ปุ่น อ๋อผมไม่ค่อยเห็นตุ๊กตา licca จังเท่าไหร่เลยนะครับ มีที่นี่นะครับที่ Toys R Us Central World ลองดูตัวอย่าง มีเซต มีตัวตุ๊กตา มีชุด มีเครื่องแต่งกายต่างๆ เป็นเซตแฟชั่นแบบนี้นะครับ แต่อันนี้ไม่ต้องสุ่มนะอันนี้ก็เห็นเลยว่า ตามรูปหน้ากล่อง เป็นแบบไหนก็ตุ๊กตาข้างในก็เป็นแบบนั้น 2,290 ก็มีเป็นตัวเล็กๆก็มีนะครับ มีเป็นพวกอุปกรณ์เสื้อผ้าเป็นแพ็คขายแยก ถ้าเกิดมีตุ๊กตาอยู่แล้วก็ มาซื้อเสื้อผ้าแยกได้ ไม่แน่ใจว่าไปใส่กับ barbie ได้ไหมนะครับ ก็ลอง ดูไซส์เอา ถ้าผ้ามัน ยืดได้ก็อาจจะสวมใส่ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นของ barbie แล้วนะครับ ก็ ดูของ หมดไปเหมือนกันเนอะคงจะคนซื้อไปเยอะแล้ว นี่เป็น barbie แบบ วง BTS นะครับ ทางด้านนี้ก็เป็น ของ barbie ครับ ต่างๆ ต่อมาตรงนี้นะครับก็เป็น lego ครับ อันนี้จะเป็น lego ที่ประกอบเป็นรถยนต์ lego เทคนิคนะครับ นี่กล่องใหญ่เลย 12,240 นะครับ แล้วก็มีแบบอื่นๆ แล้วก็ lego จากเนี่ยแบทแมนก็มี หรือว่า lego จากของ Marvel เนี่ยชางชิหนังชางชินะครับ Star Wars ก็มีครับ Star Wars Christmas หรือหนัง Eternals นะครับ ถ้าโซนด้านนี้ จะเป็นพวกของเล่นที่เป็นรถนะครับ เนี่ยก็มี Tomica ครับอันนี้ ก็เป็นของเล่นประเภท รถยนต์นะครับ หลายๆแบบเลย ของ tomy ครับ รถจำลอง แบบนี้นะครับ หลายๆแบบเลย ข้างในก็มีอีกนะครับ แบบนี้ Hot Wheels ก็มีครับ นี่นะครับ Hot Wheels ต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นรางแบบให้เด็กๆ มาเล่นรถกันได้นะครับ เอารถมา ปล่อยลงตรงนู้นแล้วก็ให้วิ่งลงมาแข่งกันว่าคันไหนจะเร็วสุดแบบนี้นะครับ Playmobil คล้ายๆ lego นะครับ ตัวต่อเหมือนกัน ต่อที่เด็กๆเด็กเล็กๆหน่อยก็อาจจะเล่นได้ ง่ายๆหน่อยนะครับ ไม่มีชิ้นส่วนเล็กๆแบบ lego ที่จะเป็นอันตรายที่เด็กๆจะแบบ ไปหยิบเข้าปากอะไรแบบนี้นะครับ ก็มีแบบต่างๆนะครับของ Playmobil ทางโซนนี้ก็จะมี lego อีกเยอะเลยนะครับ อย่างนี้เป็น Star Wars Batman ต่อเป็นแบบชิ้นส่วนหัวนะครับ แล้วก็ที่เป็น กล่องต่างๆ Avengers จากของดิสนีย์ก็มีนะครับ Encanto Frozen อย่างนี้ Lego Friends แบบนี้นะครับ Jurassic World ก็มีครับ ก็เป็น Lego City นะครับ ก็ต่อเป็น เมือง นะครับ เล่นเยอะๆก็สนุกดีครับ มีอุปกรณ์แบบถนน เสาไฟ ไฟจราจรแบบนี้นะครับ มี จำลอง Lego City ก็แต่ละชุดก็นำมาประกอบ ต่อกันสร้างเมืองได้ ตรงนี้ก็จะเป็นของเล่นเกี่ยวกับ ไดโนเสาร์อะไรแบบนี้นะครับ Jurassic World ก็มี หรือว่าไดโนเสาร์ของค่ายอื่นๆที่เขาผลิตออกมาครับ นี่นะครับ ของ Jurassic World เลยก็มีครับ นี่ก็ จาก การ์ตูนซีรีส์ใน Netflix นะครับ figure ไดโนเสาร์แบบต่างๆนะครับ จาก Jurassic World Raptor แบบนี้สวยดีนะครับ ไม่แน่ใจว่าเวอร์ชันนี้ออกมานานหรือยังนะครับ ผมก็มีเป็น Raptor ตัว blue นะครับ จาก Jurassic World นี่เป็น Raptor ตัวเดลต้านะ สีเขียว ไดโนเสาร์แบบอื่นๆอีกเยอะเลยครับ ตัวใหญ่ก็มี ตรงนู้นก็จะเป็นรถไฟโทมัสนะครับ แล้วก็มี Cars มี Toy Story ของดิสนีย์ครับ นี่เป็นอะไรเอ่ย ซอย เป็นแบบหุ่นประกอบนะครับ แบบนี้ หุ่นประกอบ เป็นแบบไดโนเสาร์หลายๆแบบ เดินต่อเข้ามาข้างในนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่มีของเล่นเกี่ยวกับ หนังและการ์ตูนต่างๆนะครับอย่าง Star Wars หรือ Marvel นะครับอย่างนี้ก็มี He-Man นะครับ Master of the Universe จากใน Netflix นะครับ ผมก็มีนะครับ แต่เป็นเวอร์ชันเก่า ไม่ใช่เวอร์ชันของค่ายนี้ จากการ์ตูนใน Netflix โอ้ มี Battle Cat ด้วยตัวใหญ่เลย ส่วนนี้ก็เป็นของเล่น Action Figure ของ Marvel นะครับ อย่างแบบ Marvel Legends แบบนี้จากหนัง Eternals แล้วก็ เกมของ Marvel ต่างๆ ของเล่นแบบค้อน ถุงมือ อันนี้ Black Panther Iron Man แล้วก็เป็น figure ที่ตัวใหญ่ๆหน่อยสำหรับ เด็ก เล็กๆที่เล่นได้นะครับ ก็จะไม่มีชิ้นส่วนเล็กๆที่จะ น้องๆจะเอาไปกินเข้าปากเล่นอะไรแบบนี้ อันนี้จากเกมนะครับ Fortnite ตัวนี้สวยดีเป็นแบบ Crack Shot ก็คือ จาก Nutcracker นะ เอามาดีไซน์เป็นแบบนี้ แล้วนี่น่ารักดีเป็น ขนมขิงอ่ะ คุกกี้ ขนมปังขิงอ่ะ เออ <laughs> เฮ้ยตัวนี้สวยดีอ่ะ ชอบ มีเป็นพวงกุญแจเป็นแบบเป็นผ้าด้วยนะครับ เท่ดีอ่ะ มี2ตัวแบบผู้หญิงผู้ชาย 900 บาท เซลล์ด้วย จาก 2,499 เหลือ 900 บาท นะครับ ก็เป็นแบบมีตัวเล็กๆก็มี ใครเล่นเกม Fortnite ก็น่าจะรู้จักหลายๆตัวนะครับ แต่ผมไม่ได้เล่นเกม แต่ก็ รู้ว่ามันก็มี เกมนี้อยู่ เห็นตัว character จากในเกม หลายๆตัวก็ดีไซน์มาสวยดีครับ แบบนี้ ข้างล่างก็มีอีกเยอะเลย อ๋อ แบบตัวใหญ่ก็มี อันนี้ก็เป็นของเล่นแบบปืนเด็กเล่นนะครับ ยิงเป็นลูกดอกยางแบบนี้นะครับ ไม่เป็นอันตราย ก็ยิงเล่นได้ ก็มีทั้งปืนเล็กปืนใหญ่ หลายๆแบบนะครับ นี้เลย ด้านนี้ก็มีอีกนะ นี่ ใครชอบเล่นแบบยิงปืน เอาแบบนี้ไปเล่นได้ไม่อันตรายนะครับ อันนี้เป็นปืนจากเกม Fortnite โอ้โหอันใหญ่เลยอะ เกี่ยวกับพวก ทหารของเล่นทหารอะไรแบบนี้ก็มีครับ ของเล่นเกี่ยวกับพวกแบบสระน้ำสระว่ายน้ำอะไรอย่างนี้ครับ ไปเล่นกันก็มีนะครับ อันนี้เป็นห่วงยางแบบลมยูนิคอร์นนะครับ น่ารักดี เนี่ยมีเต็มเลย ชูชีพก็มีครับสระว่ายน้ำเป่าลมแบบนี้นะครับ นี่ ตามนี้ครับ พวกอุปกรณ์กีฬาสำหรับเด็กเล็กๆก็มีนะครับ อย่างแป้นชุดบาสอันเล็กๆนะครับ ให้น้องๆฝึกเล่น ลูกบอลลูกรักบี้ ลูกบาสแบบเล็กๆนะครับสำหรับเด็กๆ ให้ลองฝึกเล่นกันได้ แบดมินตันอะไรแบบนี้ กระโดดเชือกนะครับ สกูตเตอร์ของเด็กๆก็มีครับ แบบนี้ ก็มีดีไซน์ต่างๆ นี่แบบมีไฟด้วย 1,299 นะครับ ก็มีแบบ 2 ล้อแบบ 3 ล้อ โรลเลอร์เบลดก็มีครับ แล้วก็เป็นพวกสไลเดอร์อันเล็กๆสำหรับเด็กเล็กๆนะครับ ทางด้านนี้ก็เป็นพวกของเล่นสำหรับเด็กเล็กๆทั่วไปแล้วนะครับ แบบเด็ก baby อะไรเงี้ยพวกเนี้ย เล่นหมุนๆมีเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอะไรแบบนี้ สำหรับ เด็ก อายุ 6 เดือนขึ้นไปเด็กเล็กๆเลยนะครับ ต่างๆก็จะอยู่โซนข้างในด้านนี้นะครับ ของเด็กเล็กเด็กน้อย พวกเกมการ์ด บอร์ดเกมต่างๆอะไรก็มีนะครับ ให้น้องๆไปเลือกเล่นกันฝึกพัฒนาการนะครับต่างๆ มีหลายๆเกมเลยครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาเล่นอะไรกันบ้าง เดี๋ยวนี้เด็กๆเนี่ยก็จะเป็นพวกแนวการ์ดเกมบอร์ดเกม อย่างแบบอันนี้ก็เกมเศรษฐีนะครับ นี่ก็มีตัวอย่างให้ดู display นี้ครับ พวกตู้กาชาปองก็มีนะครับ แบบนี้ ราคาก็ต่างกันไปนะครับ มีอันนี้ 150 บาท อันนี้ 200 บาท ราคาจะประมาณนี้ครับ เท่าที่เห็น 100 บาทก็มีนะครับ แบบนี้ 100 บาท ตามแต่แบบไปนะครับ ราคาก็แตกต่างกันครับ สำหรับต้น and Toys ใน EP นี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ผมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็ฝากไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ช่อง Kampanat Ton ช่องนี้ติดตามคลิปอื่นๆกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับ Ton and Toys ใน EP ต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับอะไรนั้นก็อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ แล้วเจอกันครับ